ครับ
ที่ไอ้ที่หลวงปู่ห่อเนี่ยมันอีกคนมันมาอีกกุหนึ่งนะ
ครับ อืม คนละกุเลยครับ
อ่าอีกกุอีกกุหนึ่งเนี่ยองค์แรกเนี่ยมามาเนี่ยสวยงามทุกองค์เลย
อืม
นะสวยงาม
ครับ
นะพระถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ไม่ร้อยกว่าปีมันไม่เกิดกุขนาดนี้
ครับ <clears throat> แต่นี่แต่ละพิมพ์อย่างว่าถ้าพวกในวงการก็จะเล่นพิมพ์นิยมไม่ไม่กี่ไม่กี่พิมพ์
อืมคือคือคือเขาเล่นที่มันถูกตา
ครับ
ถูกตาและถูกใจ
ครับ
ถ้าถูกตาถูกใจเขาก็เอาไปไปโปรโมทไปนั่นกันเพราะว่าเขามีเขาต้องโปรโมทว่าเอานี้ใครสนใจห้าสิบล้านร้อยล้านก็ว่าไป
เท่าไรก็เท่าไรก็ เท่าไรก็ แต่สำคัญว่ามันต้องมันต้องได้ที่มาที่ไปด้วยเขาถึงน่าเชื่อถือ
อืม อ่า
เหมือนไอ้บอยไอ้บอยบอกว่าถ้าเกิดคุณบูชามาตั้งแต่เด็กสามสิบสี่สิบปีแล้วเออมันน่าเชื่อถือเขาก็
เออ น่าอย่างนั้นแหละ
มันก็ ง่าย
คือเขาว่าเขาถือมานานแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้หม่อมที่เขาให้พระอาจารย์มาเนี่ยเป็นพันองค์เลยเหรอครับ
อืม
โอ้
แต่ไม่มันมันมีหลายบล็อก
โอ้มีหลายพิมพ์หลาย
อืมหลายพิมพ์
แต่ว่าสร้างในในยุคเดียวกัน
มันก็ไล่เรียกกัน
อืมโอ้มันก็เลยตกทอดมามาที่แก
อ่าอย่างที่ว่าสมเด็จ พิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ย
<coughs> ครับ
สมเด็จพิมพ์ใหญ่สมเด็จเกียรติรถซุ้ม
ครับ
พิมพ์เส้นได้เกียรติโบตูมมันก็ไล่ไล่ไล่เรียงกันมามันก็เรียงกันมาไล่เรียกกันนะ
อืม อืม
สร้างมาแต่ว่ามันก็จะมีหลายบล็อกที่สร้างมาผสมกันไป
อื ม
นะ
แล้วอยู่ที่ว่าคนจะนิยมรุ่นไหนมากกว่ากัน
อ่า
พิมพ์ไหนมากกว่ากัน
คนที่เขาจะถวายมาให้ครูบาอาจารย์ไปสร้างบารมีเขาก็เขาก็ นับไปเฉยไม่ต้องดูนับนับ
อื
ไม่รู้บล็อกไหนก็รวมกันเลย
ม โอ้ถ้าจะบอกว่าปลอมก็คงจะไม่ใช่ปลอมแต่ว่ามันอาจจะเป็นรุ่นที่เขาไม่ได้นิยมนิยมมากนิยมน้อย
เออ เขาไปเขาไปเช็คดูแล้วมัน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 ร้อยกว่าปีแล้วน่ะ
แต่ว่าอยู่ที่ว่าพิมพ์นี้รุ่นนี้เขาจะนิยมมากนิยมน้อย
เขาไปหยิบไปประกวดดูเขาใกล้รางวัลที่หนึ่งหมดน่ะ นะ
อืม
เขาไปเช็คดูไอ้ไอ้แคลเซียมหรืออะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
มวลสารอะไรก็ได้ที่หนึ่งหมดน่ะ
เนื้อมันได้ อืมโอ้แต่เห็นเห็นในบุญบอกว่าก่อนที่อาจารย์อาจารย์จะได้มานี่ได้นิมิตก่อนแล้วครับว่า
เนี่ยร้อยกว่าปี นิมิตก่อนนิมิตก่อนนิมิตสมเด็จสังฆราชนิมิตนิมิตครูบาอาจารย์มาเข้ามา
อืม
ในทางจิตเนี่ยเอ้าทำไมครูบาอาจารย์ทำไมจึงองค์นี้มาองค์นั้นมาองค์นี้มาองค์นั้นมาแล้วเอ้า
อืม
แสดงว่ามันจะมีเป็นต้องมีอะไรเข้ามาหาเราต้องมีวัตถุของแม่ครูบาอาจารย์เข้ามาหาเรานะ
อืม
มันก็เกิดจริงๆด้วย
ครับก็เห็นบอกว่าปีนั้นไม่มีกฐินปีปีที่แล้วไม่มีกฐินแต่ว่าเทวดาบอกว่า
อืม อ่า อืม
จะให้ของราคาพันล้านมา
เออ
โอ้
คือเขาจะได้มีทรัพย์มาให้
อืม
เราคือว่าราคาเป็นพันล้านเนี่ยมันอะไร ก็ไม่นึกคิดว่าจะได้สมเด็จ
แล้วแล้วไอ้คนที่โทรหาอาจารย์เขาเขามีเบอร์เก่าอาจารย์แล้วทำไมติดต่อมาหาพระอาจารย์ได้ล่ะ
เก่ามา อืม
เขาเขารู้จักอาจารย์ยังไงครับถึงถึงได้นิมนต์ให้ไปรับ
อืม ตัวนี้เขาติดต่อใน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 เบอร์เบอร์เก่าเรา
โอ
อื้ม
ก็เขาก็ นิมนต์ไปรับเอาเลยครับ
เออเออใช่แล้วก็ไปรับเลย เพราะว่ามันมันมันมีคนเราในบางครั้งบางคราวมันมันถึงเวลาที่ที่จะคงจะมาก่อนอันนี้ก่อนพระสมเด็จจะเข้ามาหาเราเราต้องนิมิตก่อน
อืม ครับ ครับ
นิมิตเกี่ยวกับสมเด็จสังฆราชก่อนนิมิตสมเด็จพุทธยันโต
อืม
หลวงปู่ทวด
อืมอืม
นะหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราไม่เคยเห็นหน้า
อืม
จะเคยเห็นหน้าที่ไหนล่ะเราเราเกิดมาก็ไม่ทันแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ยแล้วเกิดมาไม่รู้เป็นองค์ไหนเป็นองค์ไหนมาหลายองค์เนี่ย
อืม
แล้วก็เออแปลกเว้ยทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นภาพนิมิตปรากฏขึ้นมาหาเราเนี่ย
ครับ
องค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นองค์ไป เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเพราะว่าเราแต่ก่อนเนี่ยเรายังไม่สนใจวัตถุมงคลของผู้อื่น
ครับ
พูดได้ง่าย
แต่คิดว่าของตัวเองก็โอเคแล้ว
อ่า คือพูดได้ง่ายวัตถุมงคลเนี่ยเราก็ไปหยิบเอาตามตลาดที่มันมีเยอะแหละ
ครับ
แล้วก็แล้วก็เอามาร้อยสองร้อยแล้วก็มาปลุกเสกแล้วก็ไปแจกญาติโยมต่อไม่รู้ว่าเขา
อืม อือ ๆอืม
เขาว่าไม่แท้แต่อาตมาเอามาปลุกเสกแล้ว
อืม เรา เรามองเรื่องของ ของพลังจิตปลุกเสก
อ่าเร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 าเน้นที่ว่าใครจะสร้างแล้วแต่เขาเอามาใหม่อย่างที่ว่าอาจารย์แสวงที่เพื่อนกันอ่ะเขาสึกไปแล้ว
อืม ครับ
นะเขาก็ทำมาเยอะนะ
อืม
เขาทำเขาเอามวลสารมันเยอะแยะแต่ไม่มีใครอยากได้
อืม
แต่พอเราไปจับไอ้ฐานจิตว่าเขายกให้เราเอาเอาไปแจกคนเนี่ย
อืม
พอเราจับว่าเราปลุกเสกว่าเราไปตั้งใกล้ๆเราแค่นั้นเอง
ครับ
ญาติโยมที่อยู่ใกล้ไปจังหันทุกวันทุกวันเนี่ยเขาไม่เคยขอแต่พอเราไปเขาขอเรา
อืม
โอ้มามาทำบุญเอาเอาใส่บุญทำไมนะก็เก็บเก็บแบบนั่นบางครั้งมันอยู่ต้องอยู่กับบุคคลให้คนหนึ่งคนที่มีบุญบารมีตัวนี้ด้วย
อืม
เนี่ยเอาที่ว่าไอ้คนที่ทำก็ทำไปเฉยนะไม่รู้ดีไม่ดี
ครับ
แต่เราบอกโอ้ยปลุกเสกแล้วดีมากๆเลยเราว่าเงี้ย
อืม
มันมีพลังจิตอะไรแสงอะไรวิ่งออกวิ่งเข้าอย่างเงี้ย
ครับ
มันดีพอได้ยินอย่างนั้นแหละเจ้าโยมก็หูหลึงเลยแล้วก็เราไป
อื ม
เจอพุทธมนต์ตอนเย็นไหม
ครับ
โอ้ก็เกิดมาห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบปีไม่เคยได้ยินเสียงพระสวดมนต์ดังขนาดนี้ว่าดังก้อง
อืมดังก้องครับพลัง
ไอ้พูดได้ง่ายสวดไปสวดมาเครื่องมันมันมันจะระเบิดนะเนื้อจวดจ้าจวดจ้านะ
<chuckles> ครับ
ก็เลยเออนั่นแหละเขาเขาก็เลยแตกตื่นว่ามีของดีมีไฟปลุกแขนมีพระอะไรนั่นแหละเราไม่ได้ประกาศหรอกก็มีแต่พระนี่แหละของอาจารย์แสวงนั่นน่ะอาตมามาปลุกเสกแล้ว
อื ม ครับ อื
เขาก็แย่งกันมาไอ้ทำบุญเอาเนี่ย
ม ครับ
เนี่ยก็เลยว่าบางครั้งเนี่ยคือเราเน้นแต่ว่าเราปลุกเสกแล้วคือมันผ่านไปแล้ว
อืม อืม
จะใครจะทำมาไม่ทำเราไม่รู้ใครทำมาก็ไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้เป็นเป็นเป็นพระเป็นพระพุทธรูปเป็นอะไรก็แล้วแต่
อื ม
นี่ผ่านวิธีของเราแล้ว
ครับ
คือคือว่าเออเอาไปใช้ดู
ครับ
คิดดูที่ว่าโยมที่มีตลับพระเป็นสิบตลับพระน่ะ
ครับ
เขามาถวายให้อาตมาห้าตลับ
อืม
ก็หนังสือเลยนะ
ครับ
ตลับนั้นน่ะเป็นสมเด็จไอ้ปีศูนย์ไอ้ศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์เก้าไอ้ไอ้สร้างสมเด็จปีอะไรปีศูนย์เก้าหรือศูนย์แปดเนี่ย
ครับ
เขามาถวายอาตมาสี่ตลับห้าตลับเต็มตลับเลยนะ
อืม ครับอืม
อันนี้
ๆ ๆ
เรียงเป็นแถวสองชั้นเลยนะ
ครับ
แต่อาตมาก็ไอ้การปริวาสผมหยิบไปหยิบพระว่ามันสวยสมเด็จอ่ะแล้วก็หยิบมาแล้วไปอัดกรอบเรามาพกสวดมนต์ภาวนาประจำ
ครับ
เขาก็ถวายให้เราเนี่ยเป็นสมเด็จไอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้ปีศูนย์เก้าเนี่ย สี่ตลับห้าตลับ
ครับ
แต่เขามาจับดูหลวงปู่ได้มาจากไหน
อืม
อ๋อแต่มาก็ไปเข้างานปริวาสกรรมกรรมฐานก็เห็นพระเป็นสวยก็เลยหยิบมาก็องค์ละยี่สิบบาท
ครับ
ก็เอามาใส่กรอบก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
<chuckles> แพงกว่าค่าพระอีก <chuckles>
แล้วก็มาพกติดตัวเผื่อเป็นพุทธานุสติเท่านั้นเอง
ครับ
แต่พอเขาจับแล้วก็มันมีพลังครับว่าทำไมหลวงปู่ได้มาจากไหนมันมีพลังมันปื๊ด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 ทำให้เขาเรียกว่า เปรียบเสมือนที่ว่าอัดฉีดอะมันล้างปุ๊บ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 อัดฉีดรถอะเห็นไหม
อืมครับครับ ๆ
พลังงานมันพลังงานมันมันจะเหมือนกับที่ว่าอะไร ไอ้รถที่มันสกปรกเนี่ยเราไปจับเราไป ไอ้ฉีดน้ำแล้วจูดจ้ามันก็จะล้างขับของเสียออกจากจิตใจแล้วมันจะกลายที่ว่าจิตใจก็จะดีขึ้น
ครับ อืม
ร่างกายก็จะดีขึ้น
ครับ
ทำให้เราไม่มีโรค
อื
ไม่มีภัย
มๆ
อย่างรถที่ไปเอาไปให้ล้างอาชีพเขาก็อาชีพโอ้โหล้างขัดใหม่เอี่ยมป้อมเลยนะ
ครับ
ดูสีสันโอ้น่าศรัทธาไว้ดูสวยงามเงี้ยมีราศีเงี้ยนั่นแหละ พลังจิตมันจะไปซักฟอกจิตใจและร่างกายของเรา
ครับ
จากที่ว่า ไม่ค่อยดีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการเนี้ยพลังจิตตัวนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้เราปรับ ปรับธาตุปรับขันธ์ปรับดวงจิตให้เรากลายเป็นผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรมผู้ทรงบุญ
ครับ
แต่ที่ว่าเราไม่เชื่อในเรื่องของ บุญของบาปไม่เชื่อในเรื่องของสมาธิไม่เรื่องของคุณงามความดีเกิดความเชื่อ
ครับ
เพราะว่าพลังบุญตัวนี้คนไหนไปพกพาก็จิตก็จะมีความตั้งมั่นในสิ่งที่ดีงามเพราะเราปลูกการปลูกเสกอธิษฐานจิตเนี่ยเราก็นึกจิตนึกเอาสิ่งที่ดี
ครับ
นะการปลูกเสกคืออะไรก็คือการนึกในสิ่งที่ดีนึกนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็นึกถึงแสงสว่าง
ครับ
แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์แห่งพระจันทร์
ครับ
นึกถึงแห่งโลกโลกโลกธาตุจักรวาล
อืม
ให้หลั่งไหลกันมาตรงนี้นึกถึงแล้วก็น้อมเอาแสงสว่างลงมานะ น้อมเอาแสงสว่างลงมาแล้วคนเอาไปพกพามันก็เป็นแสงสว่างเปิดทางให้เขาน่ะ
อืม
ให้เขาได้มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ให้เขาพ้นจากโทษพ้นจากภัยบางคนนี่เขามีนะ หลวงตาองค์หนึ่งมาบวชกับอาตมา แกเป็นหมอธรรมหมอผีเก่านะ
ครับ
ตรงไหนที่มีของเก่าแกไปดูหมอขุดเอาหมดแหละ
อืม
แต่มาอยู่ตรงนี้แกมาเพ่งดีดูว่าทองคำหลวงปู่แกว่าอย่างไรทองคำหลวงปู่
อืม
ผีไปเอาเอาอะไรเอาเชือกไปคล้องคอดึงมาจากนู่น
ครับ
มาล้มอยู่ตรงใกล้ๆนี่
อืม
ผมไม่เอาไม่เอาทองคำเป็นของหลวงปู่ทองตัวผมไม่เอาไม่เอาไป
อืม
พระอยู่ในถุงย่ามมีแต่เก่าๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ขุดมาได้
อืม
แล้วก็ของเก่าๆทั้งนั้นเลย ขุดมาได้นะ <laughs> ขุดมาได้แล้วก็ไอไอไอของเก่าเนี่ยเต็มหมดนะทำไมไม่รักษา
อืม ครับ
รักษาไม่ได้อาตมาเอาล็อกเก็ตอาตมายังไม่ได้ปลูกเสกด้วยซ้ำไป
อืม อืม
เอามาแล้วตั้งนะโมสามจบอธิษฐานจิตแล้วก็เอาวางไว้
ครับ
เอามาห้อยคอให้ปั๊บเออของหลวงปู่ด้วย แกไม่นอนมาสามวันแล้วผีกวน
อืมอืม
โหพอแกเยี่ยวแตกเลยล้มเยี่ยวแตกเลย
ครับ
ทำไมถึงล้มตรงนี้วะทำไมถึงลงมาเขาเอาเชือกไปคล้องคอในกุฏิแล้วเขาดึงลากลงมาหาอาตมา
อืม อืม
มาล้มตรงนี้คนอายุหกสิบกว่านะ
ครับ
นะพอมาถึงแล้วตอนก่อนในกุฏิอาตมาไม่มีนะ กระต๊อบนะ
ครับ
หลวงปู่หลวงพ่อหลวงปู่ช่วยผมด้วยเลยลงมาแล้วเป็นอะไรวะหลวงตา แกก็ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอธรรมหมอผีที่เป็นนั่งดูเอาของขึ้นจากดินนะนะ
ครับ ๆ
เออมาเจอตรงนี้เนี่ยเขาเขาเอาเชือกไปคล้องคอดึงลากลงมาเลย
อืม
นะ สุดท้ายโลกคิดของเราเนี่ยยังไม่ได้บุกเสกแค่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไอ้ฐานจิตพร้อมในครูบาอาจารย์แล้วก็ขอให้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ขอให้ดีนะ
อืม
แล้วก็วางไว้
ครับ
พอดีเราก็ไอ้ก็ใส่ไอ้ล็อกเก็ตของเราใหม่ๆเราใส่เชือกไว้ เอาเอาพระเอาพระเอาพระเอาอาตมาไปคล้องเราด้วย
ครับ
ให้หายไป ผีหงผีหาผีปอบก้าอะไรก็สือในภูเขาแห่งนี้ถ้ารู้ว่าเขาไอ้เขาอยู่ในโอวาทของหลวงปู่แล้ว ก็ให้หายออกไปเด้อ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนอนพอแกได้นอนนอนก่อนก่อนโอ้นอนหลับเลยเว้ย
อืม
นะอันนี้ก็แปลกนะบางคนที่กุฏิแล้วนั่นที่ยัง ข้างไอ้สมเด็จพระเจ้าตากนะ
ครับๆ
องค์ไหนขึ้นไปไม่ได้นอน
อืม แต่ที่เขาแรง
โหมันมันมันวิญญาณมันแรงเนี่ย พ่อใหญ่คนหนึ่งมาอยู่กับอาตมาแล้วมาบวช
ครับ
อายุเจ็ดสิบกว่าปีไม่เคยเห็นผีสักที ไม่เคยกลัวผี
อืม อืม
บวชเข้ามาเนี่ยขึ้นไป ตาบะขาวเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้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 อะไรตาเขาเคลื่อนกันอะ
ครับ
นอนอยู่ข้างล่าง หน้าหน้าทางเข้า แต่ไอ้พระเนี่ยบวชใหม่อยู่ข้างบน โอ้ยสามคืนแล้วไม่นอนวะ
ครับ
เนี่ยเดินลงมามาถึงตรงนี้ร้องหลวงพ่อช่วยด้วยเห็นป่ะ
ครับ
เราแต่ก่อนเราไม่มีกุฏินะ
ครับ
แล้วก็ไอ้นอนตามไอ้โขดหิน
ครับ
นั่งตามโขดหินโขดหินแล้วก็จะมีของเก็บไว้ที่ฐานพระใหญ่
ครับ
เดือนมันเดือนหงายเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงหน้าพระใหญ่แล้วก็เอาอาตมาก็นั่งไอ้ไอ้ไอ้ตามโขดหินใหญ่
ครับ
นั่งได้นอนได้เนี่ยกลางแจ้งรับไอ้แสงไอ้พระอาทิตย์พระจันทร์นะ
ครับ
ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ ร้องเราช่วย
อืม
เอาไม่เป็นไรแล้วมานอนตรงนี้อ่ะมานอนตรงนี้ตรงข้างหน้า ข้างหน้ารูปเป็นหลวงปู่ใหญ่
ครับ
มีกระต๊อบแต่นอนกระต๊อบ คนตาขาวก็นอนอยู่ข้างล่างเนี่ย อาตมาก็อยู่กับนั่นไปเอง
ครับ
รู้ไหมว่า ไอเนี่ยแปลกนะ พวกผีมันไม่กลัวพระเลยนะพวกไอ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 ตะบะเบสีนะ
อืม ครับ
ทำอะไรรู้ไหม เอามานอนตรงนี้ จะดูเราก็แกล้งนอน
ครับ
แล้วก็เอนใจแล้วก็ภาวนาไว้เพ่งดูไว้ สักพักหนึ่งยังไม่ถึงไอ้ไอ้ครึ่งชั่วโมงเลย
อืม
มันย่องย่องมาแล้วเนี่ย
อืม
มืดมืดมาแล้วโอ้มันมาแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วก็เพ่งกำหนดจิตไว้
อืมๆ
มาแล้วมายืนมองนะ
ครับ
เราก็ส่งจิตอยู่เอามาแล้วทำไมไม่ปรากฏอ่ะ
อืม
ปรากฏแล้วมันไม่ได้กลัวพระอะไรมันจะล่าเข้ามาบีบคอเราเลยนะ
ครับ
เรากำหนดจิตฝ่าเบอร์แล้วแหละ โอ้ มันมาเล่นงานเลยมันไม่ไม่เคารพเลยมาเล่นงานเราเลยพอว่าพระก็อยู่ไม่ได้ ใครก็อยู่ไม่ได้เลยหลายคนแล้วอยู่ไม่ได้นะ
ครับ อืม
มาแล้วมันมันมาข่มหัวเราจะบีบคอเราเลยเนี่ย
ครับ
ก็กำหนดฝ่ามืออยู่แล้วเนี่ย แล้วแบบโอ้มันเอากินตัวเดียว หลังมือเนี่ยมึงเคยถึกหลังมือพระบ่สนุกไป
อืม อืม
หลังมือ ปัวเลยเลยดังได้ยินเสียงดังวืดแล้วก็ลุกขึ้นเลย
ครับ
พอเรากระบฏแล้วเราลุกขึ้นแล้วกระบฏนั่งฟังเลยมันวืดต่ำมึงตายนี่ดับแนวมึงวะ
อืม
ไปป่าหิวพานเลยวะ
อืม
จากนั้นมาเนี่ยไม่เคยเข้ามาใกล้อีกเลย
อืมครับ
กุศลนั้นก็พักนอนได้
อ๋อ
เพราะอะไร เพราะมันถึกหลังมืออาตมามันก็เลยไปเลยไม่กล้าเข้ามาใกล้อีกเลย นี่แหละพ่อมึงเถอะวะ
อืม ครับ
แต่ก่อนก็เคยมีเนี่ยเขาหาว่าอาตมาลบหลู่รอยพระบาทไง
อืม
ผีมันเฝ้ารอยพระบาทตรงหน้าผาน่ะ
ครับ
ก็ต๊อบมึงยากไปไปไปหน้าผาแล้วก็ไปทำวัดตรงนั้นนะ
ครับ
มันยังไงบอกแบบนี้มันก็ไม่หนีมันหาว่าเราลบหลู่รอยพระบาท
ครับ
มันก็ไปกำคอเราเออเออพระนี่เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยพระนี่เดี๋ยวว่า
อืม
บอกวันนี้ก็ไม่หนีเนี่ย
อืม
พระนี่เนี่ยตัวแรกมันคิดว่ามันไม่ไม่ไม่กล้าทำเรามันกล้าทำเรา
ครับ
กำคอเราเออเออพระนี่ว่าไม่เชื่อก็กำหนดจิตฝ่ามือเลยนะ แต่ไม่ได้ฝ่ามือนะสันมือเลยนะ
อืม
แปลงเป็น เอ๊ะลุกขึ้นมานั่งดูเนี่ยวีตุ๊บโอ้มึงตายเขาพาเขียงผ้าเลยว่าฟันมือกูเนี่ยว่า
ครับ อืม
มึงจะประคองมึงบ่เนี่ยว่า
ครับ
จากนั้นมามันก็เลยไม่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 มาใกล้อาตมาอีกเลย
อืม
เพราะว่าพวกไอ้ผีวิญญาณชั่วเนี่ยที่หลังมือ
ครับ
นะมันมากำคอเราเนี่ย
อื
นึกว่าเรามันจะไม่กล้าทำมันมาย่องดูดูแล้วก็กระบฏจิตดูอยู่นะ
ม ครับ
มันมาแล้วมาข่มหัวเราเอามือกำคอเราโอ้ยพระนี่เนี่ยเฮ้ยไม่มากำคอพระแล้วไม่ติดบาปนี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ มาบีบคอ อืม
ไม่ไม่ยอมปล่อยนะ
มันไม่กลัว
เออเออมันจะขั้นเราเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็โอ้แสดงว่ามันไม่ยอมปล่อยเล่นงานอย่างนี้เนี่ย เอา ถ้ามันจะเล่นงานอย่างนี้ก็ลองลองลองที่ว่าลองฝ่ามือกูลองดูที่ว่าแล้วก็กำหนดจิตที่ฝ่ามือเลยเนี่ย
ครับ
ก็สันมือแป่งเลยนะเห็นต้องปื๊ดตุ้มมันหนึ่งตายแบบเนี้ยมึงมาวะ
ครับ
มึงจะตายรอบสองมาเฮ้ยสู้นี่วะ
อืม
ดูว่านี่พอมึงบ่นี่วะ
ครับ
จากนั้นมาไม่เข้ามาใกล้อีกเลย
ครับ
อันนี้คือวิญญาณที่เขาเขาเป็นพวกสัมภเวสีไม่ไม่รู้ตัว
อืม อืม
รู้ตัวรู้ตนเขาก็เลยทำให้ อะไรทำให้มาไม่รู้จักพระพูดได้ง่าย
ครับ
เนี่ยองค์ไหนมากูไม่เกี่ยวอาจารย์ไล่หลายอาจารย์ว่าเอ้าอาจารย์ไล่ขึ้นมานอนยุคข้างล่างโอ้ยข้างบนให้เขานอนซะแล้วว่า
อืม อืม
ผมมาสามวันแล้วผมไม่ได้นอนไป คือว่าปักคือว่ากลางเตียนอยู่ข้างล่างข้างบนก็ให้เขาเจ้านอนซะมันว่า
<chuckles> ครับ <chuckles> ให้ผีนอน
เออเพราะว่าเขากวนน่ะ
ครับ
เขากวนไม่ได้นอนน่ะโอ้ก็เลยเป็นเป็นทั้งสั้นบอกก็เลยวันไป
อืม ครับ
ทั้งสั้นแหละเออยกพอมายังไงไหน